ทำไมเราถึงจาม เดี๋ยววันนี้ผมมีคำตอบให้ฟังครับ การจามเนี่ยเป็นปฏิกิริยาการป้องกันตัวของร่างกายชนิดหนึ่งที่จะเป็นการดีดเอาสิ่งแปลกปลอมออกจากร่างกาย ตัวอย่างเช่น พวกฝุ่นหรือพวกไวรัสอะไรพวกนี้ แต่ว่ามันก็มีข้อควรระวังอยู่หากคุณจามบ่อยมากจนเกินไป การที่คุณจามบ่อยเนี่ยแสดงว่าแถวนั้นน่ะมีฝุ่นเยอะหรือว่ามีพวกเชื้อไวรัสอยู่นะ แต่อย่างแรกเลย การที่คุณจะจามเนี่ย คุณอย่าลืมเอามือปิดปากทุกครั้ง เพราะว่าเชื้อโรคที่การจามของคุณเนี่ย มันไปไกลได้ถึง 6-8 เมตร ซึ่งเป็นอะไรที่ไกลมากๆ แถมยังอยู่ในอากาศได้นานอีกด้วย เพราะฉะนั้นอย่าลืมเอามือปิดปากทุกครั้งด้วยนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ การที่เราเนี่ยจามมันจะทำให้ละอองน้ำลายหรือเชื้อไวรัสเนี่ย มันติดตามเสื้อหรืออาจจะเข้าไปสู่จมูกของเราและติดเชื้อได้ เพราะฉะนั้นอย่าลืมปิดปากทุกครั้งด้วยนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึงก็คือการจามแรงๆเนี่ยส่งผลเสียต่อร่างกายของเราเหมือนกันนะครับผม เพราะฉะนั้นเวลาจามก็อย่ากลั้นจามจะดีที่สุดนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเอามือปิดปากทุกครั้งด้วยนะครับ ทีนี้พวกคุณก็น่าจะรู้แล้วว่า